ไหนใครเสียใจที่ท่านไม่รับคดีลุงพล ใครเสียใจบ้างยกมือ ใครเสียใจที่ท่านไม่รับทำคดีลุงพลป้าแตน ใครเสียใจมากยกมือ ไม่มีใครเสียใจเลยเหรอ
ทุกคน
นี่ดีใจเหรอที่ท่านไม่ทำคดีให้ผมเนี่ย
ดีใจค่ะ
ฮะ
พี่หนูนาดีใจค่ะ
ดีใจแบบไหน
ก็แค่ก้าวแรกท่านก็ตั้งแง่แล้ว แล้วก้าวต่อต่อไปล่ะ
จับมือหน่อย
ค่ะ
ให้ได้พูดบ้างป้า
ตั้งหลักใหม่ก็พอแล้วไง
วันนี้พูดแล้วก็คือจบ วันนี้เราพูดแล้วก็จบ ทีนี้ไม่ต้องมาสั่งลุงแล้ว สั่งไปมันก็แค่นั้นละป้า